ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2499 โรคเรื้อนยังคงเป็นโรคร้ายที่เป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศ ในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยพสกนิกรที่ป่วยด้วยโรคเรื้อนเป็นอย่างยิ่ง จึงทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานกำเนิดสถาบันราชประชาสมาสัย เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2503 เพื่อเป็นหน่วยงานศึกษาวิจัย ฝึกอบรม และเผยแพร่ความรู้โรคเรื้อนของประเทศไทย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจึงได้ถือเอาวันที่ 16 มกราคมของทุกปี เป็นวันราชประชาสมาสัย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อการดำเนินงานโรคเรื้อนในประเทศไทย รวมถึงเพื่อเป็นโอกาสในการรณรงค์ให้ประชาชนและชุมชน ร่วมโดยเสด็จพระราชกุศล ในการเร่งรัดค้นหาผู้ป่วยโรคเรื้อน รวมทั้งเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือน และส่งเสริมให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย มีพฤติกรรมในการป้องกันและควบคุมโรคเรื้อนที่ถูกต้อง และในโอกาสที่วันราชประชาสมาสัยได้เวียนมาบรรจบอีกครั้ง ในวันที่ 16 มกราคม 2555 ที่ผ่านมา สถาบันราชประชาสมาสัย กรมควบคุมโรค และมูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ รวมถึงผู้พิการจากโรคเรื้อนและบุตรหลาน จึงได้ร่วมกันจัดงานวันราชประชาสมาสัยขึ้น ที่สถาบันราชประชาสมาสัย อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ครับเนื่องในวัน ราชประชาสมาสัย ซึ่งเราจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งกระผมได้กราบเรียนไว้แล้วว่าท่านได้ทรงพระเมตตาต่อพระสงฆ์นิกรที่ยากไร้จากโรคเรื้อนและโรคเอดส์อย่างมากแล้ว แล้วก็ท่านได้มีพระราชดำริว่าเมื่อมูลนิธิ ช่วยโรคเรื้อนโรคเอดส์แล้วก็ขอให้ช่วยโรคอื่นด้วย เพราะนั้นผมคิดว่าพี่น้องประชาชน ก็น่าจะร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ร่วมกันทำความดีเพื่อพ่อแห่งแผ่นดิน โดยอะไรครับ ถ้ามีคนไข้โรคเรื้อนหลงเหลืออยู่ในชุมชน ก็ไปค้นหาเอาไปรักษาเสีย ถ้ามีคนไข้เก่าพิการก็ไปดูแลให้กำลังใจช่วยเหลือเขา ถ้ามีบุตรผู้ป่วยโรคเอดส์กำพร้าที่อยู่ในหมู่บ้าน ก็ บอกมูลนิธิมาเราจะได้ช่วยหาทุนให้หมด แล้วก็ร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบล หรือเทศบาลตำบล เราช่วยกันเป็นระบบนะครับ นอกจากนั้นก็อย่างที่ผมเรียนต่อไปนี้เราจะมีจิตอาสา อยู่ทุกหมู่บ้านตำบล นอกจากดูโรคเรื้อนแล้วก็เราจะช่วย น้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ที่ให้มูลนิธิเนี่ย ทำงานโรคอื่นต่อไปได้ไม่ต้องไปจำกัดเฉพาะโรคเรื้อน ต่อไปก็จะช่วยคนชราภาพ คนพิการจากโรคอื่น คนที่เป็นโรคเรื้อรัง เช่น ความดันเบาหวานโลหิต โรคหัวใจเป็นต้น เราก็จะสามารถทำความดีถวายในหลวงเพื่อพ่อแห่งแผ่นดิน กุศลที่เราทำก็จะบันดาลให้ท่านมีพลานามัยที่เข้มแข็ง เป็นพ่อแห่งแผ่นดินของเราอีกยิ่งยืนนานต่อไป
พร้อมกันนี้ยังมีพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์โรคเรื้อน 50 ปีราชประชาสมาสัยขึ้นที่บริเวณชั้น 5 ของอาคาร 5 ชั้น สถาบันราชประชาสมาสัย อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งก็มีการจัดแสดงนิทรรศการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโรคเรื้อนอาทิ พระราชกรณียกิจของในหลวงกับสถาบันราชประชาสมาสัย และโรงเรียนราชประชาสมาสัย ความรู้โรคเรื้อนสำหรับประชาชนเป็นต้นค่ะ
ภายในพิพิธภัณฑ์ก็จะประกอบด้วย พระราชกรณียกิจสรุปพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการต่างๆที่ผมกล่าวเรียนเมื่อกี้นี้ แล้วก็รวมพระราชดำรัสทั้งหมด เพราะปกติเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะโปรดเกล้าให้กรรมการมูลนิธิได้เข้าเฝ้าทุกๆ 3-5 ปี เราจะพระราชทานพระราชดำรัสแนะนำต่างๆเราก็น้อมนำเอามาปฏิบัติตลอดมานั้นพระราชดำรัสต่างๆในรอบ 40 ปีเนี่ยจะรวบรวมอยู่ในนี้หมดใครที่สนใจ เป็นพระราชดำรัสที่มีแสดงสะท้อนถึงพระปรีชาสามารถพระอัจฉริยภาพของพระองค์มากนะครับ ก็จะสามารถศึกษาได้ แล้วจากพระราชดำรัสก็จะเป็นที่มาของการน้อมนำ เอาพระราชดำรัสพระราชดำริมาจัดทำเป็นโครงการ ในนั้นก็จะมี โครงการควบคุมโรคเรื้อนตามแนวพระราชดำริ โครงการราชประชาสมาสัยเฉลิมพระเกียรติเพื่อช่วยเหลือบุตรผู้ป่วยโรคเอดส์ โครงการสงเคราะห์ฟื้นฟูสภาพ ผู้พิการและผู้ได้รับผลกระทบจากโรคเรื้อนตามแนวพระราชดำริ แล้วก็ โครงการ ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับโรคเรื้อน การพัฒนาทางด้านวิชาการโรคเรื้อนความรู้โรคเรื้อนแก่ของประชาชน แล้วก็ความวิวัฒนาการ ของงานโรคเรื้อนทั้งหมดในประเทศไทยตั้งแต่ต้นจนจบ ก็จะสามารถศึกษาได้รวมทั้ง ได้รวบรวมผู้ที่สร้างคุณูปการ คนที่ทำงานเสียสละเพื่อโรคเรื้อน เมื่อเรามูลนิธิกับสถาบันครบ 50 ปีเมื่อปีที่แล้วเราก็มีการมอบโล่รางวัลให้แก่บุคคลดีเด่น และก็องค์กรทั้งในและต่างประเทศประมาณ 14 ท่านและองค์กรก็จะมีประวัติ บุคคลเหล่านี้ที่เสียสละมาช่วยงานโรคเรื้อนนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย สามารถศึกษาได้ในพิพิธภัณฑ์โรคเรื้อนนะครับ
ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระเมตตาบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นดั่งพระประทีปนำทางสู่ความสำเร็จในงานโรคเรื้อนได้อย่างน่าอัศจรรย์ทำให้ในวันนี้โรคเรื้อนไม่เป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศไทยอีกต่อไป ควรแล้วที่ประสบนิกรชาวไทยทุกคนจะได้ใช้โอกาสนี้ในการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อคนไทยเสมอมาตราบจนถึงปัจจุบันค่ะ